เราจะทำโปรเจกต์วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องอะไรดีอ่ะ
เราว่าเอาเรื่องการแยกตัวของน้ำกับน้ำมันดีกว่าไหม คือตอนนี้ยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงไม่เข้ากัน
เราว่าเอาเรื่องคลื่นดีกว่า
ทำไมอ่ะ รู้เหรอว่าทำไมมันถึงไม่เข้ากันอ่ะ
คือน้ำกับน้ำมันมันรอบตัวกันไปปะ คือผมไม่เข้าใจอะเรื่องแค่เนี้ยเด็กอนุบาลก็ทำได้ปะ
คือถ้าเราความรู้อนุบาลแกก็สูตรเด็กเล็กปะคือทำไม มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นป้าของแกอะมันยากเกิน
เราคลื่นคือจะไปถ่ายที่ทะเลเลยเหรอ มันยากไปไหม
คือก็ได้ชอบทะเลไง
คือน้ำกับน้ำมันก็ได้คือมันง่าย
ไม่ไม่คือความรู้รอบตัวแค่เนี้ยไม่รู้เลยเหรอ เรียนมายังไงอะ
คือก็ไม่ได้มีเท่าแกไง คือถ้าเก่งมากก็เอามาอธิบายน้ำกับน้ำมันก่อนเนาะ
เอาทะเล
ๆทำง่ายๆคือหวังที่หนึ่งเลยเหรอ
เอาทะเล เอาเออ ก็บอกที่หนึ่งเอาทะเล ผมว่าเอาเรื่องคลื่นดีกว่าสมกับเป็นมัธยมดี มาอะไรน้ำกับน้ำมัน บ้าปะ
อ๋อ คือทำไม จะไปดำน้ำเลยเหรอ จะไปเลี้ยงปลาหรือเป็นนางเงือกเป็นอะไร แอเรียลเหรอ ดูหนังเยอะไปป่ะฮะ
พี่สรุปเขาอะไรกันอะ
คือ
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เราขึ้นเหรอจะขึ้นเหรอไม่เอาเหรอกับน้ำมันไม่ไม่
คือไม่เข้าใจคือจะเอาอะไรกันแน่ คือไม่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 เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ ไม่
คลื่นทะเลเป็นคลื่นแนวยาว สั่นถึงเสาเรียกแลมบ์ดา สั่นถึงท้องเรียกแลมบ์ดาส่วนสอง มีทั้งแอมพลิจูด อัตราความเร็ว ความยาวคลื่น
นาฬิกา หรือว่าเค้ก เฮ้ย
สรุปเราจะทำโปรเจกต์วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องอะไรเหรอ